สวัสดีกันในวันหยุดสุดสัปดาห์ในยามเย็นแดดร่มลมตกวันนี้พอดีเดินลงมาหาอาหารจากสวนนะครับหลายท่านหลายคนที่เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามกันมานานคงจำคลิปคลิปหนึ่งที่ผมเคยอัปโหลดเมื่อ สิบ วันที่แล้วได้นะครับ วันที่ทำคลิปคือวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคมปีนี้เลยปี สองห้าหกสี่ วันนี้เลยนะครับ ย้อนไปเมื่อ สิบ วันก่อนผมเคยบอกว่าอยากกินเห็ดฟาง นะครับหลังจากที่ได้ลงแปลงเห็ดตับเต่าแต่เห็ดตับเต่ายังไม่เกิดอยากกินเห็ดฟางก่อน ระยะสั้นก่อนนะครับ ก็เลยสั่งเชื้อเห็ดฟางมาห้าก้อนแล้วก็ฟางอัดก้อนอีกสามก้อน รวมเป็นเงินสองร้อยหกสิบ บาทกองนี้เลยครับกองที่เห็นเอาสแลนดำคลุมไว้นี่แหละสิบวันผ่านไปครับนับรวมวันนี้ก็สิบเอ็ดวันพอดีผมจะมาเปิดให้ดูว่ามันจะมีเห็ดเกิดจริงหรือเปล่า ผลก็เป็นอย่างที่เห็นครับเห็ดฟางเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ กลุ่มนี้เกิดสามดอกแล้วก็ถัดมาอีกก็มีดอกเล็กๆเกิดเรียงตามมานะครับ ถัดมาอีกโซนหนึ่งก็มีเกิดขึ้นเหมือนกันและยังไม่รวมรอบกองนะครับ มันจะเกิดมากกว่านี้และเกิดต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดฤดูฝนนะครับนี่คือวิธีการเพาะเห็ดฟางอย่างง่ายๆสไตล์บ้านสวนที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายไม่ต้องทำเป็นแปลงไม่ต้องทำเป็นโรงเรือนนะครับเห็ดฟางอวบสมบูรณ์เมื่อเทียบกับไข่ไก่แล้วก็คนละเรื่องกันเลยก็ถือว่าได้กับข้าวอีกหนึ่งมื้อนะครับกับการเพาะเห็ดฟางอย่างง่ายๆลงทุนเพียงน้อยนิดทำแบบง่ายๆสไตล์พอเพียงก็มีเห็ดเกิดขึ้นจริงๆครับสิบวันเอง อันที่จริงผมบอกในคลิปนั้นตอนที่ทำใหม่ๆบอกว่าประมาณสิบห้าวัน แต่ตอนนี้มันสิบวันก็เห็นผลแล้วนะครับหากใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นผมจะย้อนให้ดูแบบคร่าวๆนะครับก็คือ ผมสั่งฟางอัดก้อนมาสามก้อนเอามาเรียงกันไว้แบบแน่นๆเลยเสร็จแล้วก็ สั่งเชื้อเห็ดมาสั่งมาห้าก้อนก้อนละยี่สิบบาทรวมค่าส่งหกสิบบาท บวกค่าฟาง สามก้อนร้อยก็เป็นสองร้อยหกสิบบาท เสร็จแล้วก็แกะเอาก้อนเห็ดนี่แหละที่เขาอัดก้อนมานี่แหละไม่ได้ไปทำอะไรเลยเอามาเหน็บๆไว้ตามจุดต่างๆบนกองฟางนะครับ จากนั้นก็รดด้วยน้ำที่ผสมด้วยกากน้ำตาลครับเสร็จแล้วก็ปิดสแลนไว้ผมทำช่วงหน้าฝนพอดีถ้าฝนไม่ตกผมก็สปริงเกอร์น้ำใส่นะครับผ่านไปสิบวันเปิดออกดูก็เป็นอย่างที่เห็นครับ ได้เมนูอาหารอีกหลายเดือนเลยครับเห็ดฟางกองนี้มันจะออกต่อเนื่องไปโดยที่ไม่ต้องเติมเชื้อนะครับ เพียงแค่เอากากน้ำตาลมารดเพื่อเป็นแหล่งพลังงานของเชื้อราเฉยเห็ดก็เป็นเชื้อราเป็นเชื้อราที่กินได้นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับฟางกองนี้ถ้าไม่ทำอะไรเลย ปีหน้าไม่ต้องเติมเชื้อแค่เติมกากน้ำตาลผสมน้ำรดลงไป มันก็จะเกิดเห็ดกินอีกหลายปีครับมันมีเทคนิคมีสูตรของมันอยู่มันเป็นการเพาะเห็ดฟางแบบตั้งใจ แต่มันจะออกแบบธรรมชาติต่อเนื่องเพราะว่าเชื้อเห็ดเนี่ยมันก็เป็นของคู่กับธรรมชาติคู่กับกองฟางอยู่แล้วนะครับลองทำดูตอนนี้ยังทันนะครับตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนอยู่ลองสั่งเชื้อเห็ดมาถ้าใครมีกองฟางที่ยังไม่เคยเกิดดอกเห็ด กองฟางเก่าก็ได้ใหม่ก็ดีนะครับที่โดนฝนประมาณสักหนึ่งเดือน หรือไม่งั้นเราก็รดน้ำนะครับเอาเชื้อเห็ดมาเหน็บใส่ตามคลิปนี้เลยทำเล่นๆไปนะครับรอให้ฝนตกให้ฟางเปื่อยให้เชื้อรามันเดินเต็มมันก็จะสร้างดอกเห็ดโผล่ขึ้นมาแบบนี้ให้ได้เป็นอาหารเป็นกับข้าวไปอีกหลายเดือนเลยครับผมลองทำดูนะครับก็ถือว่าอัปเดตให้ชมครับสิ่งที่ผมทำมันคือเรื่องจริงและทำได้จริงเพาะเห็ดฟางเอาไว้กินเองอย่างง่ายๆสไตล์พอเพียงขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ